เคนมานวดให้หน่อยแต่น้ำตักหายแล้ว
มาแล้วหกสิบห้าบ้านจ้ะ
ว้าว ขอร้อยบ้านขอร้อยบ้านลูกค้ากดหน่อยกดหน่อย
เมื่อก่อนเขาเป็นที่ปรึกษาแบบว่าเป็น
เนี่ยคนละสามกล่องสามกล่องสามกล่อง
เมื่อก่อนนี่
อาจารย์
กดได้หมด
เมื่อก่อนคุณเรียกฉันว่าอะไรคุณบอกไปดิ
อาจา
อ้า
รย์
แล้วได้ผลไหมกับคำปรึกษาเขาอะอ๋อเหีรอ
ด
แล้วตัวแล้วดูตัวอาจารย์ตอนนี้ดิ
จริงเหรอ พี่เคน
แล้วดูอาจารย์ดิ
อาจารย์อาจารย์พี่อะยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะคะ
ชีวิตอาจารย์พังมากเลยนะ
ไม่แต่อาจารย์ให้คำปรึกษาดีมาก
อ่
แต่พอเรื่องแต่พ
ตอนนั้น
า
อเรื่องตัวเองเนี่ยเฮ้ยได้
ไม่ พี่ด้าเขาบอกแล้วไงว่าโค้ชเขาไม่ลงสนามกันเข้าใจไหม
อ๋อ
แต่ตอนนั้นต้องบอกว่าเคสมันยาก
โอเค
มันจั่วผิดคน
วาย
มันฝืนคนมันฝืนเอออาจารย์ก็เตือนแล้วว่าลูกจะดึงดันไปเหรอ มันบอกลองหน่อยได้ไหม กูก็บอกว่ามันยากนะ
อยากลองอยากลอง
อืม
รู้ว่าเสี่ยงเหรอรู้ว่า
อยากลอง
รู้ว่า
เสี่ยง
รู้ว่าเสีย
เสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
แต่คงต้องขอลอง
คุณพาฝันบอกว่าสั่งแล้วค่ะยี่สิบชิ้นครับ
เออ
ขอสักหน่อย
คุณพาฝันค่ะ
เอ
เออ
เลิศมากเลิศมาก
ขอสักหน่อย
เออใช่เวลา
สุดท้ายก็
ดูสิกูไปเจอผู้หญิงเขาอะกูไปเชียร์ให้มันจนทุกวันนี้กูผู้หญิงก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วเนี่ยเออ
ถามจริง หรอมองหน้าไม่ติดเลยเหรอ
ก็แม่ก็ดีแล
ก็เห้มือนกูอ่ะบางทีก็เชียร์ที่หอมเลิกอ่ะก็เป็นหมาเลย
วแต่
วาย
เป็นเป็นอาหารหมาเลย
เป็นเพื่อนกันก็ต้องกินอาหารหมาถึงเวลากินก็ต้องกิน
เวลาเจอมันอ่ะกูหอนเลย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอะครับ
วันนี้ขายเพชรดีกรีไหมคะ
ตอนนี้ก็คือ
อะไรนะ
ขายเพชรดีกรีไหมคะ
เรื่อยๆอื
ใช่
มเคนมีใครแนะนำไหมล่ะฮัดใหญ่อะฮัดใหญ่อะคนนี้ฮัดใหญ่อะ
โอ้ยมี
อ้าว
ไปเลยหาดใหญ่อะหาดใหญ่สนุก
ทำไมทำไมเคนเลือกอยู่หัดใหญ่วะ
คือหาดใหญ่
เออเพราะอะไรอ่ะ
คือเราอะมีที่อยู่ที่หาดใหญ่อยู่แล้วไงเราไม่ต้องซื้อที่เราแค่แบบว่าไป
อืม
ไปปรับใหม่ทำใหม่วาง layout ใหม่คืออยากมีสวนผลไม้ของตัวเองไงก็เลยแบบ
อืม
อ๋อ
ว่าเออชอบอยู่แล้วก็เลยไปทำดีกว่าอะไรเงี้ย
อุ้ย
อ่
อืม
อืม
า
แล้วระหว่างนั้นก็เลยแบบเออ อยากจะตอนแรกอะอยากจะไปซื้อแฟรนไชส์แบรนด์แบรนด์หนึ่งมาทำ
ค่ะ
อืมแบรนด์ต้นหอมชอบอืม
แต่เขาไม่ขาย ก็เลยแบบทำเองแล้วกันอะไรเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยวแม่นวลสี
ก๋วยเตี๋ยวแม่นวล
อืม
อ่ะ
สีแม่นวลสีก็ไม่ค่ะ
อยากซื้อแฟรนไชส์ไหม
เออ
ก๋วยเตี๋ยวพี่ให้เลยก๋วยเตี๋ยวแม่นวลสี
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อพี่ให้สิให้เลยเอาไปขายได้เลย
ของพี่ดาด้าเหรอครับ
นี่ลูกโลโก้แม่มันนี่แม่มันฟาร่านี่แม่มัน
จริงเหรอ
จริงเอาว่าให้เลยจะซื้อแฟรนไชส์พี่ให้เลย
ก๋วยเตี๋ยวแม่นวลสี
ขอบ
พี่แฟรนไชส์ปีอ่ะปีสิบปีเลย
เออ
ทำไมแต่
ขอบคุณคุณโบหน่อยคุณโบโรงงานที่จริงใจ
พี่โบบอกเหมาแล้วสิ
คุณโบทำไม
โอ้ยขอบคุณครับ
ซื้อไปหกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
โบสิบกล่องโบ
จริงเหรอ
ฮะ
เหมาสิบกล่อง
ซื้อคนละกี่บาทนะ
คุณโบ
สิบกล่อง
สิบกล่อง
สิบกล่องโอ้ขอบคุณครับ
คุณโบนี่ดูแลชุกการุณาอยู่เอ
อยู่
ร
อ
อยู่ได้เจ็ดวันนะครับ
อด
คุณโบที่เขาผัวฝรั่งหล่อๆนั่นน่ะ
อ๋อเหรออุ้ยหัวเขาหล่อมากพี่ด้า
ให้เลยให้เลยให้เลยตอนแรกว่าจะให้ต้นหอมไม่ให้แล้วนะให้เคนนะ
ให้เลยเหรอ อ๋อ
แล้วเกบอกแต่ผมมาขอคิดตังค์นะคะ
ครับ
คือมึงไม่คิดตังค์เขาแต่ผมมาขอคิดตังค์นะคะอยู่ได้กี่วันหกเจ็ด
อยู่ได้
เจ็ดวัน
หกเจ็ด
วัน
ค่ะ
วันครับ
อ่าแบ่งพื้นพวกเราอะเจ็ดวัน
ใช่ค่ะจะไปแล้วนะคะ
ขนมค่ะขนม
เส้นเหนียวมาก
นี่ไง
เอาไม่
แบบ เส้นนุ่มมาก
เหนียวนุ่ม
อ๋อเส้น
เหนียว
เหนียว
นุ่มมาก
นุ่มเหนียวหนึบ
นุ่มเพราะ
เหนียวนุ่มเหนียว
พี่เคน
ว่า
นุ่ม
ทาแอมพูให้ด้วย
ใช่จะบอกว่าเส้นเส้นเหนียวมากเพราะว่าอย่างพี่ด้าเองอ่ะก็มัดผมกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเขานะคะทุก
เออ
เอ้ย
วันเนี้ย
อ๋อ
ใจเย็น
อ๋อ
ไปสั่งได้ไปสั่งได้ครับ
ต้อง
ใช่ค่ะ
ๆสั่งได้สั่งได้
แช่ตู้เย็นไหมคะ
เพราะว่า
ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ
เพราะว่ารถหอมเสียหอมก็เคยเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี้ยใช้ลากไปห้องอื่น
ใช่ใช
โอ้
่
เหนียวแน่นสุด ใครให้เหนียวกว่านั้นไหมคะ
เหนียวแน่น
ล่าสุดอ่ะเพื่อนที่เป็นชาวอเมริกันผิวสีอ่ะ
ค่ะ
ทำไม
เออ
เอาไปถัดเด็กล็อกได้เลย
เออ
มีใครเดี๋ยว
คือมันเหนียวเบอร์นั้น
คุณบอกว่าอย่าพูดคำว่าผัวต่อหน้าผู้ชายไม่ได้
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ได้
เพื่อนสนิท
เพื่อนเออ
a
เพื่อน
เพื่อน
best friend
สนิทเพื่อน
สนิท
best
your best friend
สนิท
friend best friend
เพื่อนสนิทเพื่อน
มี
your best
สนิท
มีมีแล้วเหรอครับ
friend
อะไรเหรอ
ผัว
โอ้ย
ฮัลโหล
เนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยแหละ
เอาเอางี้นะพี่เคน
มาด้วยกันเลยแหละ
ตรงเนี้ยมีหมดยกเว้นต้นหอมที่ไม่มี
ใช
ใช่
่
ต้นหอมเขา on on off off
เออ
ทุกคนค่ะฟ้าจะบอกอย่างนี้ว่าใครก็ตามที่เอาไปนะฟ้าแนะนำอุ่นไมโครเวฟแป๊บหนึ่งก็ได้
อืม
ใช่
มันจะมีความเนยมันจะฉ่ำกว่าเดิมเนาะพี่ด้าเนาะ
เออ มันจะแอบละลาย
ใช่
กินแบบอุ่นๆหน่อยอ่ะอร่อยมากเธอจ๋า
นิดนึง
แต่ถ้าใครอยากได้ข้างนอกแบบกรอบๆก็ก็อุ่นหม้ออบ
พ่อค้าหล่อ
หม้ออุ่นร้อนก็ได้
ก็ได้อืม
เออใช่
อ๋อ อ๋อมันได้
ใช่แล้วมันจะกรอบนอกและนุ่มใน
ใช่
มีหม้อไหมเอามาอุ่น
เนาะ
มันจะคนละ texture
ให้ดูเลย
เออลองไหมหรือหรืออย่างนี้หรือว่าบางคน
ลองมาอุ่นให้ดูเลย
ได้
อย่างเงี้ยไม่มีเครื่องใช้
อ๋อ
มีหม้อไหม
ไฟฟ้าเงินไม่พอเงินไม่
ได้นะ
หม้ออะไรหม้ออบลมร้อนเหรอ
ถึงอ่ะ
หม้ออุ่นแล้วชิม
มี
ได้
ลองไหมล่ะ
เออลองดูดิอยาก
เอาสิเอาสิเอาสิ
ลองดูลองดู
รู้ว่าหน้ามันแข็งมันจะกรอบยังไงวะ
ใส่ใส่หม้อทอดอร่อยเคยแล้ว
ไม่ไม่ไม่เอาหม้อมาเลยแล้วอุ่นให้
ได้
เคยลองแล้ว
ดูเลย
เออเอาหม้อมาดิพี่
เออ
แต่ไม่ต้องอบนานนะไม่ต้องอบ
หน่อย
หม้อ
นานนะ
เธอฉันไปแล้วลืมไปต้องไปรับลูกสี่โมงเย็น
หม้อหม้ออบหม้ออบ
ได้
อ๋อ
ใช่
เออบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ลืม
ไม่แล้วกูงง
ครับ
ลืมสวัสดีค่ะ
มากว่าอีดาบอกว่าต้อง
สวัสดีครับ
ฮะ
รีบมาก
ต้องรีบมาก
คิดแล้วคิดถึงนะ
เจอกันนะครับ
แต่ว่าพี่เคนมาแล้วก็อยู่ยาว
พี่ดาดีค่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ะ
อยู่ช่วยไลฟ์
เธอเอาแบบไหม
เออ ไหนเอาหม้อมาดิหม้ออ่ะ
เอออยากรู้ว่าพออยากรู้ว่าเวลามันกินอุ่นมันจะเป็นยังไงแม่นึกออกไหมเวลาแบบกิน
มันกรอบมันจะยังไงเนาะเออ
ลอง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 
ร้อนๆอ่ะ
หรือถ้าหม้อตรงนั้นไม่ทันหม้อตรงนี้หม้อแขก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้หม้อแขกน้ำเบลอเลยนะ
ไม่ใช่
มีแต่หม้อแขกอะ
อันนี้หม้ออบลมเหม็นไม่ได้ เป็นลมเค็มด้วยนะคะไม่โอเคค่ะ
เออ
ฮอตร้อยแล้วจ้าฮอตร้อยแล้ว
ชน
อ๋อ
ฮอตร้อยแล้ว
ฮอตร้อยแล้ว
อุ้ยพี่เคน
เอาฮอตเก้าร้อยเลยปะนี่คน
คืออะไรคืออะไร
ก็คือคนซื้อเป็น
ซื้อเรื่อยๆเลยเนี่ย
หม้อมาแล้วแม่
ร้อยแล้วไงพี่เคน
จริงเหรอ
เนี่ยคุณพี
เนี่ยพี่พี่เคนดูดิมันขึ้นฮอตร้อยแปลว่าเขาซื้อพี่เคนเป็นร้อยแล้วอะ
ใช่คือคือแปลว่าคนคน
อ๋อจริงเหรอ
พี่เคนต้องเต้นโชว์แล้วล่ะค่ะ
ซื้อเป็นร้อยบ้าน
มีคนซื้อไปหกร้อยบาทเนี่ย
อุ้ยหรอ
คุณพีทิพย์เนี่ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล่าล่าสุดนะครับพี่เคนบอกว่าตอนนี้นะคะไก่ไข่ไม่ทันแล้วนะคะ
ขึ้นนี่เลย
ใจเย็นๆนะคะร้อยบ้านค่ะ
มันขายมาสั้นเลย
โอ้
เอออ่ะ
เอาวางบนโต๊ะเลยแม่
ขึ้นเลย
ได้ไหมได้ไหม
แม่แสบจ้า
ได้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 
เราลองเราลองใส่ดู
ไม่แล้วก่อนมาเคนก็บอกว่าผมมีอยู่เอ่อร้อยสองร้อยนะนี่บอกว่าแกบางทีแบบมาขายของอะอาจจะขายไม่ได้ก็ได้นะอะไรเงี้ยวันนี้ไม่เคยขายขนม
เออใช่
อืม
ของกิน
ใช
ขายได้ขนม่เราขายได้
เออ
เออ
แอป
สรุปเป็นไงร้อยบ้านเลย
พี่เคนบอกว่าไม่เป็นไรมาสนุกสนุกกัน
ไม่เป็นไรมาสนุกสนุก อ๋ออันนี้ก็ได้ครับ
voucher กินข้าวอี voucher
แกมันต้องใส่อย่าง
มันต้อง
ที่อยากรู้
นี้
ใส่จานก่อน
ว่าถ้าเกิดแอป
ต้องมีอะไรปะมี
ไหมหรือว่า
สองร้อยอ่ะ
เอาเอาจานเดี๋ยว
กูได้แล้ว
อ๋อ
ล่าสุดล่าสุดบอกว่า
โอเค
กูได้แล้ว
พ่อค้านั่งยาวๆไว้นะคะดูเพลินมากบอก
<laughs> สั่งสองกล่องแล้วโอ้ขอบคุณนะครับ
อยากซื้อสักล้านหนึ่งนะคุณโบน่ะ
โอ้โห
เออ คุณโบ
มือตั้งยังไงเนี่ย
อันนี้มันนี่ไงร้อยหกสิบ
เพราะว่าแม่ลองทำความสะอาดดูบ้างดีไหมคะ
แล้วมันตั้งเวลายังไง
เข้าไหม
หม้อสกปรกสกปรก
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มันไม่ออกทีวีมันไม่ออกจอ
ร้อยหก
แล้วพี่เคนกล้าจับได้ไงนะสกปรกขนาดนั้นนะหม้อนะ
สิบ
เนี่ยรถรถไปร้อยหกสิบใช่ไหมนี่
<laughs> มันมันลดลดยังไง
เฮ้ยอันนี้
อ๋ออ๋ออันนี้
ไม่เห็นอ่ะ
เวลา
ลดลดลดลองลองลดเวลาดู
อันนี้ลดอุณหภูมิ
กล้องไหมเอ้ยมอง
ก่อนสัก
สักพักหนึ่ง
ไม่ค่อยสวย
อ่าสักสี่
ตุ้ม
สี่
นาที
ไอ้ไอ้ตัวมอนตก
อ่ะร้อยหกสิบใช่ป่ะ
ร้อยหกสิบครับอ่า
โอเค
แม่บ้านให้เช็ดเหรอ
ร้อยหกสิบกี่นาที
แล้วไง อันนี้ลอง
มึงแล้วล่ะ
แล้วไงเราต้องเริ่ม
สักสามสาม
เดี๋ยว
ยังไง
สามนาทีไม่
ก่อนนะถ้าไม่คือไม่น่าไลฟ์เลยนะ
ทำไม ก็มีคอนเทนต์
ไม่
ได้ไหม
เราถือว่าเราได้คอนเทนต์
กดยังไงเนี่ย
มันเริ่มเลยป่ะอ่า
อ๋อ
ร้อยหกสิบกี่นาทีนะ
อันนี้
วอเชอร์เข้ากระเป๋า
ตั้งไปสามนาทีรออ๋อสี่นาทีเดี๋ยวรอรอรอดูก่อนก็ได้เดี๋ยวดึงออก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดึงออกเกินไปปะคะสี่ทีอ่ะ
เออมันไม่ไหม้หรอ
สองไหมคะอ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้จริงไหมเนี่ยของ
สอง
ไม่ไม่เคยใช้หม้อเนี้ย
เนี่ย
เดี๋ยวถ้าได้กลิ่นเดี๋ยวมัน
สี่นาทีคือ
ยังรักกันอยู่เลยไม่ใช่หรอเพราะว่าสี่
หนูเคยทำไฟไหม้
อ๋อสองนาทีแล้วกัน
นาทีมันนานไปนะ
ใช่สี่นาทีมันนาน
มันตาล
ลอง
มาก
พี่ตาล
ไม่เคยใช้หม้อนี้ไง
อ่ะก็เดี๋ยวลองดู
รอดมดมดูดมดมดู
ดมหม้อเหรอคะ
ดมดม
ดมดมอะไรอ่ะ
อ่ะดมหม้อไหนจ๊ะ
ดมหม้อไหนคะ
เออมันมันมีหลายกลิ่น
หม้อ
หม้อหม้อนั้นขาวหม้ออันนี้ดำดำนะคะออกอมม่วง
ด้วยนะ
เอาหม้อเข้าไลน์นิดนึงให้เห็นให้เห็นว่าเราอบอยู่
ไม่แล้วมันมัน มันมันจะเบิดมันจะระเบิดไหม
ไม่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 
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดมันเรามันมัน
มันไม่ระเบิดแม่
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
มันทำไมไม่เช็ดมา
กลิ่นกลิ่นมันได้แล้วปะกลิ่นมันได้แล้วปะ
เนี่ย
มันไม่ได้เช็ดมา
อ๋อมันไม่ได้เช็ดมา
ใช่หน่อย
เออ
จบ
ขาย
เขา
กลิ่น
หม้อ
ให้มาเขาให้มาใครบอกว่า
กินพอแล้วพอแล้วลองพอแล้วลองพอแล้วลองพอแล้ว stop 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 ตามทำ
เฮ้ยกินเฮ้ยกินอร่อยปิดปิดปิด ปิด
หรอหรอหรอ
เลยลูก
stop ไงอ่ะ
stop
ตุ้ม
อีเหี้ย โอ้ยอีจานมึงไม่ไปให้มันระเหิดระเหยก่อนหรอดึงออกเลยเหรอ
อุ้ย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ดึงออกเลยนี่หม้อบ้านพี่นะนี่
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อ่าจิ้มจิ้มดูหน่อยจิ้มจิ้มดู
เพราะว่ามันยังไม่
เฮ้ยหอมว่ะ
อุ้ย
ไส้มันจะหอม
อีกนิดนึงยังไม่ร้อน
อีกนิดนึง
ใช่ยังยัง
เหมือนเดิมเลย
นี่ เออ
ผู้รู้เต็มไปหมดเลยอะ
อะไรปะ
ใช่พูดถึงบ้าง
ไม่ผู้รู้อะผู้รู้เต็มไปหมดแต่เจ้าของอะแม่งไม่รู้เจ้าของหม้ออะไรเจ้าของ
ยกเว้นเจ้าของเครื่องอ่ะ อุ้ยหอมอ่ะ
อันนี้บ้านพี่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เขามาเช่าหนูค่ะ
อ๋อ
บ้านหมาอันนี้บ้านหมา อืม
เฮ้ย
หอมสั่งไปสามกล่องแล้ว
อุ้ยหอม
อืมหอม
มึงแต่มันอร่อย
ใช่มันอร่อยฮะ
เออมันหอม เอาวันนี้ไปไว้ข้างหน้า
มันควันมันไม่หวานมากอ่ะพี่เนยมันเลย
อืม
พี่เคน
กินเพลิน
กินได้
ถือไว้
นึกออกไหม
เรื่อย
โอเค
แล้วแล้วมันหอมเนยมากจริงๆเลยฉันพูดเลย
เออเออ
ทำไมนะ
ให้พี่เคนถือไว้
ๆครับ
มันเป็นขนมไข่
ขนมไข่
เออ
ไข่ไข่เค็มค่ะ
ไข่เคนไข่เคน
ตัวตัวที่ทำให้เคนดังเรื่องขนมเคนภูปังอะคืออะไร
คือ caramel toast
เออ
caramel toast แล้วก็
แล้วมัน
อ่
มี
ไม่เอา
ไม่
า
กลิ่นมันอะ
มันมันต้องเอามามันส่งไม่ได้ไง
อ๋อ
อืม
ส่งมาได้ก็มาเอามีน้ำจิตน้ำใจมาแบ่งให้พวกกูกินมั้ง
ทุกคน หอมมาก ไม่ใช่แหละ
ขนมไม่ก็ดิ
ไม่ใช่แล้ว
ระวังร้อนเด้อ
ผิดไปหมด
โอ้โห
เออ
วันนี้เอาโชกุปังมาให้กินไง
พี่หอม
เออ
จับหยิบไม่ร้อนมาก
อ๋อ โอเคโอเค
ลูกค้า
อุ้ยมันกรอบกรอบขอบกรอบ
อืมอืม
พอมันเวฟแล้วก็
ขอบกรอบ
เอ้ยขอบมันกรอบ
เลิศ
เทียบกัน
ได้
อยากกินนะ
ระหว่างตัวกรอบกับตัวไม่กรอบอ่ะให้เขาดูหน่อย
อืม
เฮ้ยอีกกรอบก็อร่อย
แปลว่าต้องแม่ก็ปล่อยปล่อยให้มันโดนโดนลมนิดนึงแล้วมันจะกรอบขึ้นกว่าเดิม
อืมตรงไม่กรอบ อืม
หรอ
ใช่เพราะว่าเวลาเราทำของอบอบอย่างเงี้ยมันต้องรอแป๊บหนึ่ง
อร่อยขึ้นเยอะ
มันขอบกรอบ
บีบระหว่างตัวกรอบตัวไม่กรอบให้ดูหน่อยเออ
ไหนวะมันกรอบมันกรอบอย่างเงี้ยมันมันขอบขอบ
มันมันนิ่ม มันกรอบแต่มันนิ่มข้างใน
มันขอบมันกรอบอ่ะ
อืม
ขอบมันกรอบแต่มันนิ่มข้างในครับ
จริงๆมันร้อนได้กว่านี้อีก
น่ากิน
มันรอได้กว่านี้เพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่ถึงด้วยซ้ำมัน
ใช่
ใช่
มันควรจะ
คุณโบคุณโบบอกว่า
ลูกค้า
วอร์ม
ทำตะกร้าล้านหนึ่งให้หน่อยค่ะจะซื้อล้านหนึ่ง
ได้ครับซื้อไหม
แหม
แหม
มึงเขาซื้อได้นะคุณโบนี่โรงงาน
ใช่
โอ อี เอ็ม นังโบ
ใช่
อ๋อ งั้น
กดเลยคุณโบกดเลย
งั้นพี่ซื้อไปแจกพนักงานก่อนเลย
โบคุณโบซื้อไปแจกพนักงานหน่อยเนี่ยของไข่ไป
ผู้ชมจ้าเรามีอยู่สามตะกร้านะครับก็คือ
อื
สิบห้าสิบสิบห้ายี่สิบแต่พูดจริงยี่สิบคุ้มสุด
เออ ถูก
จริง
ไม่ต้องซื้อตะกร้าอื่นเลย
พี่โบเอางี้
อร่อย
ถ้าพี่โบซื้อร้านหนึ่งจริงเนี่ยเดี๋ยวพี่เคนไปส่งให้ที่บ้านเลย
เออ
ต่างจังหวัดส่งไหม
ส่งส่งทั่วประเทศครับส่งทั่ว
ลอง
voucher เข้าตัวอื่นได้ไหม
ประเทศ
พวกกรุงเทพและปริมณฑลกี่วันได้คะ
สองวันครับ
สองวันอู้แป๊บเดียว
อืม
แต่ถ้าบางบางบางที่ถ้ามันใกล้ๆอาจจะวันเดียวเพราะ
voucher บนภาษี
กดไปสอบต่าง
เราส่งส่งจากกรุงเทพไปครับ
ต่างจังหวัดเสียไหม
ไม่พี่ให้เช็ค voucher เข้าสินค้าได้
แต่จังหวัดไม่เสียครับเราทดลองส่งมาหลายรอบมากๆแล้วครับ
จังหวัดไกลสุดที่คุณเคยส่ง
voucher
เอ่อเชียงใหม่
ตรงไหนปลาดี
ทำให้มันกรอบอ่ะ
ไม่ติดก็ได้
อืม
เชียงใหม่แล้วก็หาดใหญ่ก็คือเหนือสุดใต้สุดแล้วก็เอ่อนครพนมก็เคย
ใครใครใครเป็นคน
อร่อยอ่า
ส่งนะ ล็อตแรก
ใครหมายว่าใครเป็นคนเซ็ต
ก็คือไม่เสีย
เป็น
ๆไม่เสียครับไม่เสียแน่นอน
ผมเป็นคน
ตอนส่งไม่เสียพอรับปุ๊บแบะ
อืม
พี่เคนอยากรู้ว่าพี่ได้สูตรอันนี้มาจากไหนอ่ะ
ทำเอง
จริงเหรอเริ่มจากการ
ใช่
คือแกเป็นคน
ฝึกเองอย่างนี้เลยเหรอ
ผู้ชาย
ชอบกิน
ใช่ทำ
ทำอาหาร
ขนม
เอง
เหรอ
voucher มาเท่าไหร่
คือเราอ่ะมีเป้าหมายว่าเราอยากทำขนมไข่
ค่ะ
โอเค
คือเราลอง test สูตรอะประมาณสองเดือนกว่าจะได้สูตรนี้
สูตร
อืม
มา
อืม
เอ่อก็ มันขั้นตอนเยอะนะจริงๆ
อืมอืมอืม
อืม
จริงๆขนมไข่อะทำยากในความรู้สึกเราอะอืม
ค่ะ ใช่แต่เอาจริงพอจะบอกว่ามันเหมือนกับให้เราลืมขนมไข่ในความทรงจำไปเลยอ่ะแบบ
ระหว่างทำสูตรก็ทำ ใช่
เอางี้
แข็งๆก็ได้หน้าหวานๆไม่มีเลย
คุณกาญจนบุรีได้นะคะกาญจนบุรีไม่ไกลเลยคุณลูกค้าส่ง
ใช่ ใช่ไม่เหมือนครับ
ใช่คนละ
ได้
คุณพี่
แบบเลยใช่
อืม
คุณพี่ไม่ได้บอก
แต่แต่มันก็ยังมีกลิ่นของขนม
อ่ะ
คุณพี่ไม่ได้บอกว่าจะมี
ไข่
ถูก
สินค้าตัวอื่นด้วยสิง set voucher ไม่ให้สินค้าคุณพี่อย่างเดียวเดี๋ยวสิง set voucher ให้เพิ่มไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเกิดซื้อสองกล่องก็คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หา
โอ้โคตรเลิศ
อุ้ยเขาจะทำ voucher
แต่
จริงเห
ให้เธอ
รอเวลาแป๊บนึง
รอ
อ๋อ
รอขอโทรบอก TikTok ก่อน
อ๋อ
อ๋อเลิศ
โอ้ย TikTok จะทำราคาให้คุณ
เรามี TikTok มานั่งอยู่ตรง
โอ
เคน
นี้
้ขอบคุณนะครับ
เธอปกติแล้วว่า
ถ้าซื้อสองกล่องนางจะทำราคาลดให้นครพนมไม่เสียค่ะเคยสั่งอร่อยมากอุ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ไม่เสียอ๋อขอบคุณครับนี่ไงเราเคย
อืม
งั้น
ส่งไปเราเคยส่งไป
ระหว่างเนี้ยระหว่างสิง set voucher ให้ตัวเนี้ยเพราะขายดีมากเลยเนี่ย
เออ
เอาของพี่หอมเสียบสักห้าทีได้ไหม
อ่ะโอเคทุกคนคะเดี๋ยวเราจะทำตะกร้านี้ให้เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อกันกล่องเดียวเนาะบางคนซื้อสองกล่องเดี๋ยวหอมจะ
ใช่
ทุกคนซื้อสองสามกล่องเลย
ทำราคาลดให้จาก TikTok เพราะว่าเรามีทีม TikTok มาเดี๋ยวหอมจะคั่นด้วยอย่างอื่นก่อนละกันนะคะเออเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยจะได้เวลาสำหรับคนที่ซื้อเยอะมันจะได้ได้ถูกๆหน่อย
อืม โอเคได้ มา
อ่ะคั่นให้ตัวขายดีของเราแล้วกันนะคะเป็นตัว toner pad สดค่ะ
โอ
อืมใก้ล้เคียงกันมากนะคะของกินกับของ beauty นะคะแต่ลูกค้าก็ถูๆไถๆไปเถอะคุณบอบอกซิ
<laughs>
toner pad สดมันเป็นยังไงเออ
ไหนมันดูเป็นยังไงครับ
อ่ะตัวนี้นะคะที่มีไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นคุณดูค่ะ
อืม
ธง Japan อ่าพอ จับปุ๊บ
Made in Japan
มีมี
อังอังอังโตเตโมมาดาไม่สามารถ
ไม่ทันละ
<laughs>
ร้องเพลงญี่ปุ่นได้เลย
โดราเอมอน
สมได้หกร้อยเก้าสิบก่อนแล้วก็ห้าสี่สามสองพี่จะเปลี่ยนราคา
สามสูตร สามสูตรอะราคาขึ้นแล้วเหรอ
อันนี้เป็น flash sale ไว้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
สามสูตรนะคะชมพูขาวฟ้าเงาแล้วก็เขียวเป็นหน้าผิว
ให้ผมหน่อยลดมาครับ
เออ
ซออีวอผิวแพ้ง่ายสิ่งที่คุณ
เออ
อืม
จะได้ไปคุณเปิดมาปุ๊บ
เป็นไงครับ
นี่ค่ะ
มันจะมีเป็นกล่องใช่ไหมแม่ แล้วกล่องนั้นจะเป็นแบบตัวของเขาเรียก
ที่อื่นไม่มีเขาบอกเลย
เป็นคอตตอนที่มีการฉายแสงมาแบบฆ่าชงฆ่าเชื้อทุกอย่างมาเธอ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ไม่คิวไม่คิวเชื้อโอเคอันนี้คือกล่องมาแบบนี้นะคะเป็นกล่อง
จ๋า
cotton นะคะแล้วก็น้ำสดๆเปิดแล้วก็ใส่คุณเป็นคนแรกที่ใส่คุณเป็นคนแรกที่เปิดเป็น
อ๋อ อืม
day one เลยนะคะแล้วน้ำของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่นหอมจะบอกว่า
อืม
toner pad นะคะในบ้านเรานะคะที่ไม่ว่าจะเป็นนำเข้าหรือของไทยส่วนใหญ่จะใส่น้ำหอมเนาะคือเข้าใจแหละบางทีน้ำเขามีกลิ่นมีกลิ่นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่หอมอ่ะอยากได้
ค่ะ
toner pad ที่ไม่มีกลิ่นจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้น้ำหอมเลยแม้กระทั่งตัว
ค่ะ
cotton ของเราเนี่ยมันไม่ใช่สำลีมันไม่ใช่ cotton ไม่ใช่กระดาษด้วยนะมันเป็น biocellulose ค่ะเหมือนกับเป็นจุลินทรีย์ที่เอามาทำตัวนี้จะออร์แกนิกมากๆนางทำจากน้ำมะพร้าวหมายถึงว่าน้ำมะพร้าวเป็นอาหารให้กับพวกจุลินทรีย์พวกนี้แล้วตัวกระดาษอ่ะมันจะมีความโค้งเวลาแปะบนหน้าไม่บาดหน้านี่คือสิ่งที่หอมเลือกชูการ์ลูน่าหอมเป็นคนที่ใช้มาร์กหน้า
อืม
toner pad เยอะมากค่ะแต่เหตุผลที่เลือกชูการ์ลูน่าคือหนึ่งราคาต้องไม่ถูกเกินไปสำหรับหอมนะเพราะหอมเป็นคนใช้เอง
อืม
สองตัวสารสกัดต่างๆหอมต้องการความสดใหม่ตัวนี้เขาให้ความสดใหม่ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวน้ำโทนเนอร์ของเขาอะสารสกัดคือมันแพงมากแล้วใช้ปุ๊บรู้เรื่องเลยหอมเป็นคนที่หน้าแดงอักเสบมากๆแต่ใช้ตัวกระปุกชมพูอะตื่นเช้ามาความแดงมันลดน้อยลงจริงๆนะคะทำราคาพิเศษให้
อืม
ตัวนี้ราคาอะไรอะ
ปกติเท่าไหร่แม่
หกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบบาท
เออ
แปดสิบแผ่น
แปดสิบแผ่นเออจะบอกว่า toner pad แต่ละที่ส่วนใหญ่อยู่ที่หกสิบแผ่นแต่ชูการ์ลูน่ามันเป็นแบรนด์ที่ให้หกสิบแผ่นค่ะ
แปด
ตัวนี้
อืม
แปดสิบแผ่น
เออแปดสิบแผ่น
แผ่น
โอ้ยเคนมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
แปดสิบแผ่น
เออใช้มาหลายยี่ห้อแล้วยี่ห้อนี้ดีจริงใช่ค่ะอันนี้หอมคัดมาให้แล้วให้ราคาเขาเท่าไหร่อ่ะ
ตกวันละไม่กี่บาทเองนะ
ตอนนี้ราคา
ตอนนี้แผ่นละแปดบาทอะอยากให้เท่าไหร่อะ
แผ่นละแปดบาท
อันนี้คือแผ่นละแปดบาท
อุ๊ยให้เขาเท่าไหร่พี่ตาม
ให้ สี่ร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบ
ได้ปะ
ใช่เดี๋ยวก็สิ
อ่ะหกร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบค่ะมาเลยแต่เท่านั้นไม่พอ
โอ้ แผ่นละแปดบาทเหรอ
แต่เท่านั้นยังไม่พอจ่ายตังตอนนี้พระเอกมาหอมหย่อนขนาดพกพาให้เลยคลาสูตรนะคะในนี้มีสิบแผ่นซื้อหนึ่งกล่องหย่อนให้หนึ่งซองซื้อสองกล่องเย็นหย่อนให้สองซอง
โอ้
มารวนแล้ว
อ๋อ ไปเลยค่ะ
พี่หอมให้พี่เคนออก
อยากให้คนฟ้าหย่อนได้ไหมคะ
ให้พี่เคนออกก่อนไหมเพราะว่าเวลาพี่เคนอยู่แล้วเธอสติหลุดตลอดเวลาเลย
เราจะแหย่ตลอด
เธอจะแหย่นนะไม่ไม่หยุดแล้วเนี่ย
เออ
แต่แต่หน้าพี่หอมใสมากเลยนะ
งั้นสรุปเป็นเก้าสิบแผ่น
เออ
หน้าฉันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมาก
อืม
ดีขึ้นมาก
แล้วนี่เป็นคนที่ไม่ได้เข้าคลินิกนะเพราะเป็นคนที่เจ็บเวลาจืดหน้าฉันจืดไม่ได้ฉันเจ็บ สิ่งที่รู้สึกว่าตอนนี้หน้าดีขึ้นนะมีหลายอย่างที่เอามาใช้มีตัว toner pad ที่มาใช้มีคาเวียร์ออกซิเจนของชูการ์ลูน่าที่มาใช้แล้วก็มี retinol ยี่ห้อคิวอันนี้ฉันบอกเลยเผื่อใครไปซื้อตามฉันเพราะฉันไม่รู้ว่าฉันดีจากตัวไหนแต่ถ้าเรื่องขาวฉันคิดว่ามาจากชูการ์ลูน่า
มาไม่รู้ดีจากตัวไหน
ริ้วรอยน่าจะมาจากชูการ์ลูน่าแต่ถ้ารูที่หน้าที่มันเล็กอ่ะน่าจะมาจากคิว แต่มันขวดละสามพันนะ คือหอมก็เคยใช้ CeraVe แล้วร้อยกว่าบาท ยังไม่กระชับเท่านี้แต่ CeraVe มันบอบบาง วันนั้นไม่เห็นอีด้าไลฟ์แล้วขายคิวขวดละสามพันเอามาใช้กับลูกาอีฟรูเล็กเลย
อืม
เออ อันนี้บอกหมด อะไรที่ขายก็บอกอะไรที่ไม่ขายก็บอกยี่ห้อ
แล้วถ้ารูอื่นใหญ่อะ
ถ้ารูอื่นใหญ่
ถ้ารูอื่นมันใหญ่
รูอื่นมันใหญ่คือเป็นรูประสบการณ์
ใช่
ถ้าเราเนี่ยแงะขี้มูกบ่อยๆ มันก็จะเออประสบการณ์
อืม
ใช่เพราะว่ารูจมูกมันจะโบได้นิด
ใช่ไหม
อื
นึง
อ๋อ
รู
ม
โอเคโอเครู้เรื่อง
บาน
ชอบแผ่นโทนเนอร์มากๆค่ะ ตอนนี้ให้หอมพี่หอมเป็น number one
แล้วมีลูกค้าแม่
เลิ ศ
ฮะ
ซื้อของเราแล้วได้ของแถมใช่ปะตอนเนี้ยกลับมาขอว่าขอซื้อของแถมได้ไหม
อ๋อ จะขอซื้อของของ
ใช
ใช่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าสำลีมันดีกว่าอย่างเงี้ย
่ เขาชอบ
อ๋อ หอมจะบอก
เขาชอบมันหนากว่า
โอเค หอมจะบอกว่าถ้าตัว cotton อันไหน pad อันไหนดีกว่า ตัวนี้ดีกว่าที่หอมแหลมให้นะคะ แต่บางคนชอบที่มันหนาเนาะ แต่อันเนี้ยดีกว่า
เออ
ในแง่ในแง่ของการผลิตตัวเนี้ยดีกว่าในแง่ฟังก์ชันการใช้งาน
ในแง่ฟังก์ชันเนาะ
เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะ ที่มันแผ่นบางๆใช่ไหมเวลาเราแปะหน้าเราอะ ตัวแผ่นจะค่อยๆ ปล่อยน้ำออกมาค่ะ ถ้าหน้าใครผิวไม่ดี กระดาษจะแห้งเร็วคุณจำไว้นะ แต่ถ้าหน้าใครดี healthy skin กระดาษจะแห้งช้า
เอาอะไรให้พี่
ได้รับของแหนมแล้วค่ะ แปะไว้ที่หน้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รู้สึกผิวเนียนนุ่มอุ่นหนุนยาวๆเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ